เห็นเพิ่นเป็นจุ่มอยู่ข้างทางเรียนอยู่ ก็เลยพากัน แหว่ เอาเสือมาแจกเนาะลุงแม็กกับหมอขนมในหาน มาแจกคือกัน
มัดแจก
อ่า เสือผู้หญิงนี่ ตัวใหญ่แน่
คุณแม่ลูกซีซีใบเทาเด้อครับเพิ่นฝากเสือมาโอ้หลายสุดแจกมาสุดท้ายสุดท้ายแล้วนี่
ซ้ำไรล่ะเนี่ยซ้ำ ซ้ำนั่นใส่ได้เลยเนี่ย แสงแดงนี่ใส่ได้ ใส่ได้
ผู้หญิงผู้ใหญ่ๆแน่
แมนผู้หญิงผู้ใหญ่แน่
ไอ้ผู้นี้เอา นับเป็นอยู่ว่านับ ไปจังเฮ้อเพิ่นจังเฮ้อนี่นบป่ะนบ
<laughs>
เพื่อเบิ่งใส่ได้บ่
นี่ก็ตัวใหญ่กันผู้หญิงคือกัน
ใหญ่คือกันผู้หญิง เออนี่ใจเย็นนับ
ตัวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายใส่ได้กัน
ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ได้คือกัน
มีมีเสือกางเกงเป็นขายาว
เพิ่นบอกว่าตัวใหญ่ผู้ใหญ่ นี่ได้ยังมั้งนี่ผู้อุ้มน้องนี่ เออได้เอา
ผู้นี้นายใส่ได้อยู่
บ่คบกันเด้อ อันนี้ผู้ใด
นี่ผู้นี้ก็ได้อยู่หรอมั้ง
ผู้นี้ป่ะ
แม่น
นี่เด้
ตัวนี้ท่านเอาหูอยู่
เด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นเด้อเด็กน้อยผู้หญิงเอาไอ้ผู้ให้นั่นเอา ให้ห่างๆ
อ่านี่ก็ได้อยู่
ใส่ได้บ่
ผู้หญิงคือกันเด็กเล็ก
โอ้ยคืองามแท้ ผู้หญิงบ่เด็กน้อยบ่
แม่น นี่เด็กโตเด็กโตผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ใหญ่ๆ ผู้ใหญ่ๆ นี่เด้ นก
นี่เด็กเล็กผู้หญิง
เด็กหน่อยผู้หญิง นับนับ เอาเอารถเอารถเอารถ
เด็กโตผู้หญิงตัวนี้เบิดแล้ว
หมดเลยได้มันมีแค่นี้ ผู้ชายเลย
โอ้
ของผู้ชาย ผู้ชายใหญ่ๆ
เบิดละ
คือเป็นสีชมพูว่ะ
ผู้หญิงแล้วนะ
ผู้ชายคนใส่วะสีชมพู
บรรยากาศครับพี่น้อง
ผู้ใด มันผู้ใหญ่
นี่เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านนะ ในบ้านเพิ่นเนาะขออนุญาตเพิ่นละมาหันนี่ก็ซื้อขนมน้ำเพิ่นละ หมอขนมแจกเล็กน้อยให้กันครับพี่น้อง นี่บรรยากาศชุมชน ชนบทครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับเลือกเข้าไปทางในเนาะ
ญาติกันญาติกัน
อันนี้อันนี้
เฮาได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
นี่นี่นี่
บ่ญาติกันได้ทุกคน บ่ญาติเด้อได้ทุกคนเฮาจะได้ทุกคน
ผู้อ่านจักก่อนผู้อ่านสักก่อน
เออบ่ญาติกันแต่ว่าได้ทุกคน
ให้น้องนำเด้อ
โอเค
ให้น้องนำ ผู้นี้ได้แล้วบ่
เอาผู้ใดผู้ใดวันไหนมาเอาได้ทุกคนได้ทุกคน
ได้แล้วบ่ ได้เบิดแล้วบ่ เอา ของเจ้านำ
เอาเอื้อยแจกเขาเลยให้เขาทุกให้ทุกคนเด้อมันได้ทุกคน ซื้อขนมปั่นแบ่งน้ำใจให้เด็กๆนะครับ ผู้ละห่อละสองห่อสามห่อครับผู้เล็กผู้น้อยเด็กน้อยเด็กโต ให้เด็กวีน้ำเด้อให้วีน้ำเด้อ มามามาผู้ใดเจ้าอีกมา ได้ได้แล้วว่าไผวันได้
ไปทางไหนแน่
ไผวันได้แน่ ปานปานผู้ใหญ่กับปานผู้ใหญ่ก็เอา
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ก็อยากกินคือกัน ได้แล้วบ่ล่ะ
เอา
ได้แล้ว เสื้อผ้ากันยังขายแค่นหลายเลยครับผู้ใดอยากซอยเสื้อผ้า เสื้อผ้าใหม่ผู้ชาย
เอาผู้เสื้อดำนี่ เอา เอาแม่ เอา <laughs> เบิดบาดนี่ ออกจากซี่กองพี่น้อง
สองตัวพัน
ฮะ
โอ้ยบ่มีดอกพกเงินมาพันเดียวนึง
เอา ขนม
สองตัวพันบาทน่ะ
โอ้คือหลายแต่กิโล
พันกีบ โอ้พันกีบ
ครับ
ไอ้สองตัวบาท
เอาแม่
มันบ่ดีดอกเสมอโอ้เอาขาดีดออกแล้ว เอาขาดีดออกแล้ว
มาหลายแท้
กิโลกิโลใช้ใช้เบิ่งมือเนี่ย โอ้เราไปขุดเองนี่เบิ่งมือแน่นี่มือมันมุนแน่นี่
<laughs> โอ้หลายคักอ่ะแม่
ใช้ใช้เบิ่งมือนี่ล่ะ
ไม่ยังสั่นแม่
มุนอุ้ยปุ้ยคือกันเป็นเล่ล่า
โอ้ขามันเอาไปยังไง
ขามันดีดง่ามจกจับจับจับ
เอาทีม
ดีดขามือไล่เบิด จักโตของเจ้าอ่ะ
หลายแห่งกิโล
ร้อยสาว
บรรยากาศข้างทางครับพูดได้ก็มาขายข้างทางเลย
บ้านนี่ยัง บางกระโดน
พูด เดินทางต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องฮอดแล้วครับ อัตตปือ ตัวนี้เมืองยังเกาะตัวนี้เมืองก็ยังเกาะเอ่ย ตัวนี้ตลาดยังเกาะแม่ แม่น
ลาดบ่ แล้วก็ท
ฮะตลาดหลักสามโอ้ตลาดหลักสาม บรรยากาศตลาดเพิ่นนะพี่น้องเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ ตลาดแรงครับอูเขาอูน้ำยามมื้อแลงครับพี่น้อง พี่ โอ้กิโล มันตายแล้วตัวนี้
ซื้อยังไง
กิโลกบปลาไข่
ใส่เครื่อง
ผัก ไข่ทรงเครื่องเนาะครับหน่อยเนาะ
แม่นซื้อช่วยแน่
แม่ขายยังไงล่ะไข่ทรงเครื่อง
สามร้อยสิบพันลูก
มาแล้วผมสวยๆมา
ซื้อช่วยแม่แน่
เอายังใส่แน่นี่แม่
อ๋อมะเขือไทย
พริกไทยก็ผักบ่
กับผักหอม
โอ้ เอาสิบพันแม่
ลูกละสิบพันบ่
แม่นครับ ครับ บรรยากาศตลาดแรงเพิ่น พูดเลิกกับผมได้พายางเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ
ขอบใจเด้อลูก
ครับแม่ โอ้ยคนใหญ่มาขายผักเตยแล้วครับพี่น้อง รับตลาดนี่เนาะ ตลาดหลักสามครับผมนี่ อย่างนี้บักขามอ่อน ตะไคร้ ผักนางอ่างยางต่างบักเผ็ดบักพริกนะ ปลาแห้ง
ขายเป็นหน่วยบ่ละ
ปลาแห้ง ผักหนาวกับปานนั้นพี่น้องหลายคักเนาะ
คือเทิมคักเทิมแน่
ลูกค้ากำลังมาหลายครับ ข้างในจะเป็นขายพวกเครื่องเนาะ
แล้วมันยังอยู่ในกุ้งขนาดนี้ โอเค
สบายดี
มืดแน่นะครับพี่น้องเพราะว่า
เป็นอะไรคือใหญ่มองใหญ่บอนปานกบ
มัน หาโมงแล้วเนาะ
ใหญ่มาเบื้องที่ ใหญ่มาสี่มือละ
โอ
ผมบ่ได้มาโดนเปิดมาได้ครับตลาดหลักสามสามัคคีใช่
้ เพิ่นให้ย้ายฟังทางผีครับ ผักอิหยังหมู่เนี่ย
มีหยังแซ่บๆขายให้
บักหลายเลย
ใส่ถุง
<laughs> ผักกูดบ้านแซ่บ
สิบพัน เสียบ่เสีย ลวกแล้วบ่
มันว่าเอง
<laughs>
ลวกเอ้ยมีเตามีเตา
ผักกูด
เอาว่างไว้หลังรถบ่อนตากแดดไป
ก็ <laughs>
ใจเย็น
เห็ดปวกก็ยังพอมีครับพี่น้องถาดหนึ่ง
นี่นะแหละปลาดุกหน้า
ปลา ปลาคอเพิ่น ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวแขนไปละ
ปลาดุกหน้างามงาม
คักดีปลาคอเพิ่นลูกปลา
ผมเห็นห่วยเลย
ปลาดุกยังบ่เป็นๆเนี่ยพี่น้อง
เงี้ยงก็บ่ออก หน้าไปผ้ากับแบกเลย มือ เออ
ถ้าจะเป็นขายพวกเสื้อผ้า
ขายยังลูก
เสื้อผ้าเกิบครับพี่น้องสารพัดเลยเนาะ โอ้เนี่ยลงไปพุ่นนะพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ ใช่ทั้งพุ่นจะเป็นขายพวกเอ่อเนื้อครับพวกเนื้อพวกเนื้อหมูเนื้อควายเนื้องัวครับข้างในพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าหลายเลยครับวันนี้พี่น้อง เต็มเลยสองฝั่งทาง
เอฟซีบอกว่าไทย
ทั้งพี่ กับปะนันนั่งพี่กับปะนัน
พอขาเนี่ยอย่าไทยแต่ไม่ขาแล้วเอาเบิ้งบันไทยเบิ้ง
โอ้ย หลายเลยพี่น้อง
ลงลงถูกใจลง
<laughs>
ถือซอยแล้วจังหน่อย
ผัก มีเต็มงามครับ
บัดเอาหยังบัด
ภูเขาน้ำอ่ะ
เป็นหยังซอยเนาะ
ยังสนะ
กล้วยกับบ่สุก บักหยังนี่วะ
ยัง
นี่ล่ะ
บักจัน
บักจัน สองมือพอดี ไม่ได้กินครับ กินส้มส้ม แม่น
โอ้
เออไหม
เนี่ยคืออะไร
ใส่ถุง
ขายยังไงไอ้บักคือ
ขายอยู่หรือสินั่งรอๆอยู่เนี่ย
<laughs> ขายเป็นหน่วยปะ
หน่วยยังไง เขาจะขายเป็นโลเก็บเอาเอาหน่วยหนึ่งห่อซื้อซอยเดี๋ยวนี้
โอ้ขายเป็นโล
เดี๋ยวเนี่ยจะถามหมดแดงขายได้เพราะเฒ่า
<laughs>
เกียดอะไร
ก็ที
ฮะฮะ
เออสิบสามพัน
สิบสามพันอ่ะพี่ไอ้ เต็มใหม่เต็มมือพี่น้องโอ้เขาโอ้น้ำยังบ่แรงคน ย่างมาจากข้างนอกครับพี่น้องโอ้บักหอย ความบักใหญ่เลย หอยขี้กระต่ายเพิ่น เครื่องแกงเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยเนาะสวยสาวพันสาวพันพี่น้อง
ภูเขาน้ำเนี่ยมือแรงนะครับสามัคคีใช่อัตปือรักสาม
อู้
ปลางามๆในขางามๆขายประโยชน์เป็นดมยา
สุดแล้วทั้งพุ่นโอ้ปลา ตัวใหญ่แท้ ปลาแข่ก็มีพี่น้อง
ของตอน
ปลาแข่
ได้ของตอน
โอ้ยปลา
มีหยังตอน
บักใหญ่เลย
นี่จะพักกูดเหี่ยว
ได้แล้วแต่มากูเชื่อ
<laughs> โอ้ปลาคอ
ปลาได้ โลเท่าใดนี่ สร้างไง
ปลาดู
ฮะ
กิโลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบ ปลาแก่ท่านตายเลย
บักใหญ่เลย
ยังหายใจอยู่
โลเจ็ดสิบพี่น้อง
ปลาโดนี่เรียบร้อย
ปลาดูกบกระลายพวกกบเลย
น่าจะผู้บ่าวเต้นไม่พูดอะไรพูดไปเป็นอ้าวพูดอะไร
ผูกแอวกันครับกบทั้งนี้ กบกิโล
เด้อหอยเด้อหอยเด้อหอยเด้อ
ผมบอกอีหลี
แมงดา เอียนครับพี่น้อง
ไม่เลยเด้อ
โอ้ยใครอีหลีเด้ออัตตปือ
ข้างในก็เป็นที่มันเมิดแน่เนาะ
โลเท่าไหร่เนาะ คือขายเป็นจุ่ม
วันยางกับไปแล้วข้างบนเนาะ ไว้ถ่ายข้างนอกเลยนะครับ มันจะเป็นของปลาครับน่าจะเป็นหนูนะ
ก็รู้มัดแอวครับ
เป็นหนูเป็นแล่นเนาะครับเนาะ
อันนี้เอาอันนี้ออกก็ได้เด้อ เอาปีกเอาเขียวเนี่ยออกก็เลย
โอ้ส่วนส่วนของป่าแล้วนี่
จะกินอยู่
ทางนี้ปลาหลาดกับน้องมีแต่ตัวใหญ่กัน
แห่เป็นโตก็มี เอเล่อยู่บน
ทั่วสามนิ้วปลาหลาดเพิ่น กบผูกแอวเนี่ยอิหยังนี่
แมงดา กบพ่วง
อิหยังนี่แม่
กบกัว
โอ้อัวกบ
มีทั้งแบบคั่วแล้วแบบ
ยัดใส่ครับเป็นอัวกบเพิ่นว่า
แบบดิบ
นี่ลอกหนังเรียบร้อยครับพี่น้องกบ
ใส่ที่นี่
ผูกแอวก็มี สุดแล้วตัวนี้ ทางนี้
ปลานิ่มไข่
ปลานิ่นก็มีด้วยครับ
โอเค
แต่ว่าตายละปลานิ่นเพิ่น ปลานิ่นบักฮุงปลาแข่
มาจะจะลืมบอก
นกเขาก็มีด้วยครับพี่น้องเป็นพวงเลย
กบ
นกเขาโอ้ยมันเลี้ยงยางงามเลยครับ
ชีวิตอยู่กบก็ได้
ยอดเนี่ยผมเติมซื้อมันก็ มะขามอ่อนก็มีครับพี่น้อง
ใช่ก็พักเนี่ย
กบมีทั้งแบบ
เขาขายโลจักพัน
หลอกหนังแล้วแล้วก็ผูกแอวไว้นะครับ
ครบโลละแสนอัตตปือ มาแสนร้อยห้าสิบบาท
ผูกแอว
ทำเราง่าย
โลละแสนโลละแสน
เป็นเลาะ
ข้างในก็จะเป็นพวกเนื้อเนาะครับเนาะ
สบายดีสบายดี
เนื้อหมูเนื้องัวครับพี่น้องข้างใน บรรยากาศ คึกคักดีครับสำหรับตลาดนี้เนาะตลาดหลักสามสามัคคีไส้ครับพี่น้อง โอ้ปลา ปลาดุก เข้ามาในครับพี่น้องก็เป็นอูเขาอูหนาวยามแลงครับ
กบเป็นโตเลยบ่น้องหน่อย
หมูอังเรือหมูหันบานเฮาครับพี่น้อง
จบนี่ยังอบโอ่ง
มีกบ
เป็นโอ่งหรือยัง
อั่วกบ
ปิน
อั่วกบ
เตาแล้วก็ปินหมุนหมุนหมุนอ่ะ
อิหยังวะเนี่ยวะ
อ๋อย้อนลงเลย
โอ้
ไหนซิมมันก็น่ะ
หมูหัน
ซิมซิม
หมูหันหมูอันหมูอังคือ
เออ มันได้ซิมยังได้ชื่อรถนี่
ซิมนั่งละซิมสิ
หนังนี่ละ มัน
มัน
หมูบ่แม่นมาหมู
ติดหนังนี่บ่
มาอุดหนุนน้องบันไดครับ
มีใจบ่มีบ่
ข้างในตลาดหลักสามครับพี่น้อง
แต่ซิมแต่ติดหนังแต่ซิมติดใจบ่มีบ่
หมูหัน หมูอัง
อืม
ย่างเลาะๆมาทางนี้ครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้อุปสอก
กับข้าวยามมื้อแลงโอ้ยหลายครับปิ้ง
ปลาสอบผมนี้ แต่แล้วเราว่าปลาสอบปลาซิว
จักปลาหยังแหน่ต่อปลาหยังแหน่
นี่ก็วุฒิสอบที่ ปลาซิว
กบแห้งก็มีครับพี่น้อง
ขายยังไงเนี่ยคนปั๊มมา
แจ่วบอกแจ่วบองกับของกับข้าวหลายแฮงโอ้ย
ข ายเลข ขายเลขบ่ ขายหวย คนเม่งกระเบียไหมเนี่ย
ติ อู ปลาอูไข่
เออละแม่งกระเบียนั่น
อาจิโบอุปาแสบ
เสื้อข้าวเหนียวกับเลขเอาไปกินด้วยกัน
เอาข้าวเหนียว มาแม่ ข้าวเหนียว
เออซื้อยังในข่าน่ะ
คือนายนิซ่า
ซื้อเลนแล้วเลข
นิด
ซื้อนิด
สาวนิด ย่างคำเลิกๆกับพี่น้องก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนอนขายผักนางอ่างหญ้าให้กันครับเนาะ
ตรงมาทำ
อู้บักเขือเพิ่นงามงามครับ
สูงเท่าไหร่
บักเขือ
สูงอยู่บ่สูงอยู่บ่
กะหล่ำผักกาด
มูแรงหลายวะ
มะขอหวานเพิ่นว่า
เอามาเอา
มันแม่นบ่ล่ะมะขอหวาน
อันหนึงก็บ่แห้งสมปานนี่
ส้มบ่
อุ้ย
<laughs> มะขอหวาน
ถุงหนึงก็ขี่ไหลบ่หยุดแล้ว ยังไง
บรรยากาศตลาดแลงก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องหลังจากนี้ก็พากันไปหาที่พักแล้วครับหาที่พักหากินข้าวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับจะได้ก็ฝากติดตามนะครับเนาะ ข้างนอกก็สิเป็นประมาณนี้เลย ขายข้าวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สบายดี